สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยู่ฝายแถวบ้านครับผมนี่ มาเบิ่งเพิ่นตกปลาครับตกปลาขาวครับ ถือว่าใช้ได้ครับผมดึงบ่เซามือกันครับผมเนี่ย นั่นปลาออกครับผม อืม ปลากระโดดออกทางครับ ทางเราครับผม อืม น้ำมันสูงห้อนครับ ต้องเอาไปใส่กระติกไว้ครับ เดี๋ยวพายเบิ่งผลงานแล้วครับผมนี่ นี่ครับสิมเสียนปลาขาวเพิ่งกลับมาตกอีกครับผมนี่ กับสลับกันออกสลับกันเข้านะครับเนาะ นี่ครับผลงานครับเต็มอีรี่เลยครับผม โอ้โห หาโลบอยู่ดำนี่กระติกนี่ สุดยอดเลยครับ แม่ เต็มติกเลยครับผมผลงานเราแต่มันครับผมนี่ เหยื่อกับเป็นตะกร้อหน้าดินนะครับเนาะ เป็นเป็นเหยื่อหน้าดินครับ ทั้งพุ่นกับมีสอง สองเจ้านะครับเนาะที่เราตกครับผม อ่ะโยนแล้วครับปั๊บ ฟังพุ่นกับโยนมาพี่แล้วครับแต่ฟังพี่กับโยนโอ้เป็นฝูงเลยพี่น้องคุณ ป้าพุ่นนะครับพอโยนยังไปปุ๊บขึ้นฝูงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ ปลาขึ้นกุ้มคักนั่นดึงแล้วครับผมนี่ติดแล้ว กินแล้วครับเนี่ย โอ้ตะมันนะครับ เห็นไหมครับพอโยนยังลงไปปุ๊บมันตอมปุ๊บเลยครับโอ้ขอทาเลยครับผม นี่ครับติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ดึงแล้วครับนี่ดึงแล้วดึงแล้วมาแล้วครับผม นั่น อันนี้ปลาวันครับผมนี่ติดมาตัวเดียว โอ้ ได้ล้างมือเทียบบู๊เลยครับนี่ <laughs> ติดบ่เซามือเลยครับนี่ สุดยอดครับ อืม ติดไว้ครับมันห้อน มือเราบ่แห้งเหี่ยวมาแล้วคุณ จับปลาจับเหยื่อจับน้ำตลอดเลยครับนี่อันนี้โยนไม้แล้วครับเนี่ย เบิ่งนะครับพอโยนไปปุ๊บปลามันจะขึ้นฝูงนะครับผมปุ๊บ คุณครับดำปื๊ดเลยโอ้โห ผมว่าไม้แตกแท้ครับมืออื่น ยังพูดเพื่อนกันเขาท้าครับผมคุณเบ็ดซองคันครับเอาแทบบ่ทันครับผม นั่นดึงอีกแล้วครับลงไปเมื่อกี้นี่นั่น โอ้สุดยอดครับ เลี้ยวๆเลยครับนี่พูดนะครับ แม่มาอีกแล้วครับ ยาก้อนเก่าแล้วครับนี่ โอ้ต่ำมันครับ ที่บ่ได้เปียวเบ็ดมาตกน้ำซะบ่เนี่ย <laughs> ปั้นกันปั้นเนี้ยซ้ำนี่ครับนี่ท่อนนิ้วโป้ดินิดเดียวครับ เนี่ยวิธีการปั้น นะครับผม น้อยเดียวครับ เม็ดผมก็บ่ได้เปลี่ยนหรอกครับ เรียบร้อยครับแล้วก็โยน ปั๊บ นะ โยนลงไปก็เห็นปลาตอมเลยครับผมผมดำปึ๊ดเลยครับ ตอมดำปิดเลยป้าโถ นั่นคันนี้ดึงแล้วครับนี่เอาขึ้นแล้ว คันนี้กินย้อนครับ โอ้ ตาสีอ่อนน้ำครับผม ขนาดสองคันนะครับนี่พอเซามือนี่ นั่นคันนี้กินแล้วครับนี่นี่ครับไปคันกระดิกๆแล้วนี่ครับอ่า เพื่อนนะครับ มาอีกแล้ว เออเอา สุดยอดความหมานครับผมหาอยู่หากินในบ้านเขา อืม ตัวบ้านใหญ่ดีปันไดเนาะครับเนาะปลาขาวบ้านเขาน้ำมันแห้งครับผม น้ำมันพึ่งช่วงหน้าแล้งน้ำมันแห้งเหมือนครับ นะครับเรียบร้อยแล้วก็โยนไม้คือเก่าครับเนี่ยอยู่ทั้งสี่แหละครับเมื่อมือ คันบอกกลับบ้าน <laughs> นะครับโยนลงไปโอ้โหนะครับตอมดำปิดเลยครับคุณนะ โอ้โห บ่พอนาทีนะครับนับสิบ ได้เลยนี่ คันนี้ลงแล้วคันนี้ยังบ่ลงเลยครับนี่ เมื่อคันนี้สิกินก้อนบ่ครับนี่ เอาแล้ว อ๋อเปลี่ยนเม็ดโฟมแล้วครับเม็ดโฟมน้อย เม็ดโฟมเพิ่นกันน้อยเดียวได้พี่น้องซ้ำตาปลาเนี่ยครับนี่น้อยก็ตาปลาขาวอีกครับนิดเดียว อืม น้อยๆครับ ตกปลาขาวเนาะ เนี่ยคันนี้ดึงแล้วครับเอาแล้ว นั่นสองยึกแล้วสามยึกแล้วครับนี่เออ บ่ได้ไปใส่ดอกครับมื้อนี้คันเมียบ่โทรนำมา <laughs> โอ้สุดยอดครับ เอาโยนอีก พอโยนพอโยนอันนี้ลงปุ๊บ เราก็เอาคันนี้ขึ้นอีกครับนี่คันติดกันนี่ กินเรียบร้อยแล้วครับ มาอีกแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วโอ้หลุด มันหลุดก่อนครับผม ใส่เงียไหมครับ ทั้งทีมงานเสียนเพิ่นก็มาบ่หลายคนเลยครับนี่สามสี่คนครับ เพิ่นยังบ่ได้ข่าวกันครับผม ถ้าได้ข่าวแล้วนี่โอ้ผมว่าบ่มีหม่องยืนครับผมนี่ปลายนี่ สุดยอดครับ มื้อนี้ก็น้ำไหลแห้งกว่าเก่าครับเมื่อวานน้ำยังบ่ไหลแห้งไปนี่ครับผม ผมออกมาเบิ่งรอบนึงแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพี่วัดเราออกมาตกปรากฏอยู่ครับเนี่ย รอช่วงครับ ได้เงี้ยได้หยังได้ เลือดมาแล้วก็เดี๋ยวมาตกครับผม แต่มื้อนี้ผมก็สิบ่ได้มามามาน้ำร้อนครับผมมีธุระเนาะ ดึงแล้วครับผม ฟังพุ่นก็ดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้วฟังพุ่นโอ้ยสีอ่อนครับโยนลงไปปุ๊บดำปึ๊ดเลยครับผมตอมเหยื่อ ถ้าโฟมร้อยดีๆนี่ ดึงบ่ไหวครับนี่ เออ เดี๋ยวจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมือกันละครับมือลุ้นครับ สุดยอดครับผม ผมก็มักตกปลาขาวกันนะครับ หากินง่ายครับผมปลาขาวนี่ นั่นดึงแล้วครับขันขวาอ่าสองยึกเรียบร้อยครับผม มือพันแหงนะครับเอาอีกแล้วคุณ ปั๊บ อ่า แม่ สุดยอดครับผม ตัวน้อยแต่ขยันครับผมนี่ขยันกิน <laughs> เต็มตีคือเก่าครับ ลำบากเมียคือเก่าแหละเราก็ได้แล้วว่า เฮ็ดขี้ <laughs> ทั้งคุณก็ดึงบ่เซากันครับผมสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วครับ นั่นขึ้นแล้วครับผมคุณ หันทั้งนี้ก็ดึงแล้วครับเนี่ยโอ้ สุดยอดครับ ปลายบ้านเขาครับผม